สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาติดตามรายงานข่าวกับประวัติวันนี้เลยนะครับ
ที่จังหวัดอำนาจเจริญครับผู้สื่อข่าวจะพาท่านผู้ชมมาชมครับตำรวจเราครับร่วมกันพัฒนาครับในบริเวณสถานีตำรวจภูธรครับโพนทองอำเภอเสนางคนิคมจังหวัดอำนาจเจริญครับ ตำรวจในตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญนำโดยพันตำรวจโทเจนวิเศษลำ ครับสารวัตรใหญ่นำเจ้าหน้าที่ตำรวจครับจิตอาสาร่วมกันพัฒนาครับปรับปรุงภูมิทัศน์ครับในบริเวณครับสภ.โพนทองเพื่อให้สวยสง่างามและได้ประชาชนได้ใช้สะดวก ได้ใช้สะดวกเมื่อมาติดต่อราชการ ด้วยครับท่านผู้ชมครับจะเห็นได้ว่าครับก็ได้ปรับปรุงแล้วก็ได้ครับสวยสง่างามตาในบริเวณครับสถานีตำรวจภูธรครับโพนทองครับท่านสารวัตรใหญ่ก็ยังได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวอยู่เสมอว่าครับก็จะร่วมกันพัฒนาในเขตบริการ ครับของสภ.โพนทองครับจะเห็นได้ว่านี่วันนี้ก็ได้มาร่วมกันพัฒนาทุกด้านไม่ว่าจะเป็นตัดกิ่งไม้ไม่ว่าจะเป็นตัด หญ้าหรือครับเพื่อให้ครับ ถูกสุขลักษณะครับสถานที่ราชการสะอาดและก็ครับประชาชนได้มาติดต่อราชการก็จะได้ประทับใจนี่ครับท่านผู้ชมครับจะเห็นได้ว่าครับตำรวจเราร่วมกันพัฒนา
นี่คือขาของเจ้าที่ ยังสั่นแล้วถือก่อนแล้วเพราะว่าแรงเดี๋ยว ให้ที่เย้าคุณพ่อ